สวัสดีครับผม
อีกยังไงพี่
ก็นี่นะครับ
รับ
เสร็จแล้วนะครับ งานตีแบบโครงการ3 ล้านนะครับผม
สี่ล้านโอ้ 3 ล้านก่อน
อ๋อ 4 ล้าน 3 ล้าน3 ล้านกัน
อีกล้านหนึ่งยังไม่เปิด
3 ล้านนะครับ โครงการใหญ่ สามเจ้าสัว
ทำไมลุงวาง
นี่เจ้าสัวหนึ่ง
ใหญ่เลย
ก็รอรถปูนนะครับ
ไปไงผมนะมันไปยีไงมันยาวอยู่เลยเวลาพอดี ยับเลย
สภาพอากาศก็เป็นใจนะครับ แดดไม่ออกแต่ว่ามีฝนนะครับ น่าจะทั่วประเทศนะครับฝนแบบนี้
เก็บอยู่กับมีแตก เอาน้ำโคกลุงหมด โคกไหน
<laughs> เสียวตาเลย <laughs> ก็เมื่อกี้ไปเติมพลังนะครับ มาม่าเสียเส้น อยู่ท้องนะครับ
มาทำหน่อยจริงไหมลุงวาง เดินมาเดินมาพอดีอยู่
หนึ่งสองสาม ได้3 ล้านมั้ง ล้านที่สี่เลย ติดกับสนาม
แต่ว่า
เว้นไว้เนาะ
ถ้าพูดถึงว่าเป็นไว้เอาไว้เฮ็ดร่างกิจกรรม
<laughs> ทางเข้าทางออกเนาะ
ร้านค้าอยู่ทั้งที่รถ นั่นน่ะ
เบียดต้นไม้มาเนาะ
อีกร้านครับ ของลุงของป้าก็ตั้งไว้หัน
ราคา 3.4 ล้านครับ
น่ะสองช่องของลุงของป้าไปเลย
นะครับ
ก็ดีเนาะ
ก็อุ้ย ก็เสร็จแล้ว FC รอปูนนะครับ6 คิว นะครับ3 ล้าน
3 ล้านนะครับ 3ล้าน
นะครับเร็วแบบ ยังจะตาเห็นเนี่ยครับแบบเสกเอาครับ3 ล้าน บอกเป็นยังหรอก มันจะเสียไว้เม็ดปูนนั่นไปนี่วะ
เรามีแบบกั้นไว้เยอะ
1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน อันนี้ก็
อัปเดตล่าสุดนะครับลุงก็ปรับพื้นที่ด้านข้างนะครับ
หน้างานครับแล้วครับรอ อย่างเดียวนะครับ
เพื่อที่จะรองรับรถปูนนะครับวิ่งเข้ามา
ล้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้3 ล้าน ฝั่งนี้ล้านหนึ่งนะครับ ทั้งหมด10 ล้าน นะครับแต่ลุงป้าบอกเอา3 ล้านก่อน นะครับ
เต็มแบบครับพี่ เทเต็มแบบนะ
ไม่เต็ม10 เซน
อ๋อครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งคำนวณเลยแหละ หยดหยดหยดไว้ก่อน ถ้ามันเหลือยังไงค่อยกระจายอีกรอบหนึ่งใช่
ค่อยเฉลี่ย
ก็
นี่ครับ โครงการใหม่นะครับโครงการใหม่
เนี่ยครับ
ร้านค้านะครับ
พี่จิมพี่แอนแอดชิด
ที่จะย้ายมาจาก นู่นนะครับ
ขนมหวาน 3 ล้านโซน ร้านขายผ้าอยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวก็แบ่งโซนกัน โอ้เว้ยได้ เดี๋ยวมาครบทีมเดี๋ยวมาครบทีม ไปเมื่อวานเล่นด้วยโอ้โหสายขาดลีดมากไปสายขาด โอ้มวยสู้นะมวยสู้
ก็ใกล้น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับรถปูนนะครับ
ไหนครับ ตัดกินแบบนี้ว่าเนี่ยนะไม่ใช่ปากแผลครับนะ
โอ้ปรับเรียบสวยเลยนะครับ
เศษร้อยเมตรอ่ะ
<laughs> ลุงก็ปรับพื้นที่นะครับ3ตะกร้อนะครับตรงนี้ แก้ว นี่ครับ บรรยากาศสดๆนะครับที่นาลุงพลนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ ท้องฟ้าปิดนะครับฟ้าไม่เปิดเลย สภาพอากาศ พอพรุ่งนี้เลือกตั้งนะครับก็อย่าลืมนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ
3 ล้าน ก็หลังแรกที่จะมาคือเจ็ดชิด นะครับ เจ็ดชิดลุงจิม พี่แอน3 หลังก่อน ครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวป้านะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟ นะแต่ว่าจะทำเป็นร้านอาหารให้ก่อนนะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำร้านขนมหวาน นะครับก๋วยเตี๋ยวส้มตำขนมหวานนี่เป็นของป้าแตนนะครับของป้า นะครับ
มีไก่ย่างไหมพี่
มีไก่ย่างก็มีครับไก่ย่างนี่ไก่ย่างลุงพลครับ สูตรลุงพล
มีไก่ย่างด้วย
ครับ เราจะทำในตรงนี้ออกมาก็ FC มาก็จะทานกันได้เลย แล้วลุงก็เลยบอกว่าเอาตรงนี้แหละเป็นจุดอาหารที่ดีที่สุดนะครับ
เป็น food center เนาะศูนย์อาหาร
ตรงนั้น ใช่คือเข้ามานี่คือเลือกกินได้เลยคือมันอยู่ละแวกนี้แหละ
ครับ
นั่งกินก็นั่งบนทานบนซุ้มอย่างนี้เลย
น้ำ ศาลาได้เนาะ
บนศาลาได้เลยนะครับนะ
ธิดาเศรษฐีนะครับ
นะครับเป็นศาลาให้ครับ
โอ้ลงตัวมากเลยลงตัวมาก
ลุงป้าจัดแบบ work ให้เลยนะครับ
มี3 ล้านแล้ว
ก็อยากให้ YouTube ได้มีรายได้ส่วนหนึ่ง นะครับแต่3 ล้านนี่เป็นของป้านะครับแต่แล้วก็ YouTube ก็จะช่วยกันบริหาร นะครับช่วยเหลือลุงป้าในด้าน ช่วยทำอาหารนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำร้านขนมหวานนะครับช่วยกัน นะครับโซนด้านรถกระบะนู้นเป็นร้านขายผ้านะครับให้อยู่มุมนู้นเพราะว่า กลิ่นอาหารและกลิ่นเนี่ยจะไม่ให้ไปปนกับเสื้อผ้านะครับ ลุงก็เลยจัดแจงวางรายละเอียดให้เรียบร้อยตอนนี้ก็รอปูนมา เดี๋ยวปูนมาแล้วก็ยองครับ นะไอ้ปูนผมไม่กลัวหรอกครับนู่นน่ะบนท้องฟ้านู่นน่ะ เฮ้อ ประมาณนี้ครับ FC ได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ
มันจะไม่ให้มันออก
มือในหลังเลือกตั้งมันบ่ใหญ่ ไม่ใช่ไป ไอ้เซ็ต หลับในบ่
ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
โอเค